พี่ อันนี้เขาจะเงินว่างามของแท้ อีซูรี่ละหด อีเล็กหน่อยเขาก็เกิดเมื่อวานข้านมือเศร้า แต่งหน้าขึ้นไปประกวดกว่ามีสี่สิบกว่าปี นี่ คนสวยของแท้ ขนาดกูไม่ได้ขึ้นประกวดนั่นเด้นี่ กูยังงามกว่ามึงกูมั่นใจได้ล่ะ อยากสิบอกเลย ว่าที่เธอพูดน่ะ มันว่าถือว่าต้องแล้วมาที่นี่กูเลื่อนชิปขึ้นไปอีกกูก็เห็นคลิปมึงว่อนเน็ตอยู่ อีพี่สองนี่ กูมาบอกมาให้มึงอีก กูอยากหูซะเหลือเกินว่าชีวิตจิตวัตรประจำวันมึงนี่เฮ็ดหยังแน่ ถ้าเกิดว่าผู้ใดหูจักข้อมูลส่วนตัวของมันส่งมาบอกแม่ทัพเลยเด้อคอยสิเฮ็ดให้มันได้ไปนอนตั้งเตะคือยังวันมรณานี่ ซุ่มเว้าฉี่ตัว ซุ่มโลกมโน ซุ่มประเทศว่าพัฒนา ก่อนสิขึ้นประกวดกับว่ามีสมอง ฉันอยากสิบอกเธอเลยเด้อ อีเด็กน้อยฉันก็เกิดเมื่อวาน ข้านมือเศร้า ถ้ามันอืดแนวสิเว้าปานนั่นน่ะย่ำเขาสัมภาษณ์นั่น ให้มึงบอกว่าจังซี่กูสิแต่งความเว้าให้ ให้มึงบอกว่า ไทยแลนด์ไม่เคยไปรุกรานใครก่อน ไทยแลนด์คือประเทศที่รักสันติภาพ ไทยแลนด์คือประเทศที่มั่นคงและพัฒนาที่สุด ไทยแลนด์คือประเทศที่ open ทั้งความคิดและความอ่าน ให้มึงว่าไว้จังซี่ ถ้ามึงอยากเข้าไปรอบเลิกๆแล้วก็ได้รางวัลน่ะ แล้วมึงห้ามไปบอกนะ ว่าไทยแลนด์นี่บ่ดีจังสันจังสี่ เพราะว่าทั่วโลกเขาเลี้ยวเห็นเบิด ให้มึงย่องไทยแลนด์ว่าไทยแลนด์มีแต่คนงามๆ ไทยแลนด์มีแต่คนปองๆ สมองดี บ่ได้เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาคือจังประเทศมึง